อย่าลืมคำพ่อสอนนะลูก
ครับพ่อ
ค่ะพ่อ
หลีกหน่อยสิ
นี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะแกคนอื่นเขาก็ทำกันเยอะแยะ
อยู่ร่วมกันในสังคมอ่ะเราก็ต้องเคารพกฎกติกาของสังคมสิ
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
ไปต่อแถวเถอะลูก ไปต่อแถว น้ำอะไรจ๊ะ
โอ๊ย นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย
คิดว่าทำความดีแล้วคนอื่นจะเลือกเธอเป็นประธานนักเรียนน่ะหรอ นี่ต้องคนอย่างฉันนี่
คนแบบเธอจะเอาอะไรมาสู้กับเพื่อนฉันได้ ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะ ไป
พี่โอเคดีไหมครับ
แค่นี้สบายมาก จำคำที่พ่อเคยสอนเราสองคนได้ไหม ว่าความดีอ่ะจะสามารถชนะทุกสิ่งได้ และพี่ก็เชื่อนะ ว่าสังคมอ่ะต้องการคนดี
พี่ครับเลือกเบอร์สองนะครับพักผ่อนพักผ่อน
ไม่เป็นไรค่ะน้อง
เบอร์สองครับ ไม่เป็นไรครับ อืม
สวัสดีค่ะพี่วันนี้นะคะ หนูก็จะมาฝากพรรคเบอร์หนึ่งนะคะพรรคโรงเรียนพัฒนานะคะ
และสำหรับประธานสภานักเรียนในปีนี้ได้แก่ เด็กหญิงทัติมาวิชิตกุลเบอร์หนึ่งค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะแก เรารู้แล้วแหละว่าความดีสามารถชนะทุกอย่างได้
ขอบใจนะแก
และนี่คือเรื่องราวชีวิตของฉัน ฉันมีวันนี้ได้เพราะคำสอนของพ่อ ฉันจึงอยากให้เยาวชนในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จงยึดมั่นและยืนหยัดในการทำความดีตลอดไป